นั่นแหละเมื่อวานนี้ผมลงมา ขอเราตะคองมาด้วย แก้ปัญหาไม่ไม่จบ ดังนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่เราได้รวมกันพี่น้องทุก ทุกหน่วยงาน ได้มาช่วยกันคิด มาช่วยกันวางแผนมาช่วยกันหางบประมาณมาแก้ไขโดยเฉพาะตำบลจอหอเราเนี่ยมีสิบห้าหมู่บ้าน และปัญหาที่หนักๆมีอยู่ประมาณห้าหมู่บ้านหน่วยงานต่างๆที่เราเข้ามาช่วยกันครั้งนี้มาช่วยกันคิดมาช่วยกันวางแผนแล้วก็ช่วยกันหางบประมาณ และขั้นตอนพวกเรานี้โดยเฉพาะ แขวงหนึ่งก็ได้ดูแลแก้ปัญหา ต้นของต้นของปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนแก้ปัญหาตอนกลางก็ได้แก่สจ จากอบจนายกเทศมนตรี แล้วก็อบต ปลายทางที่เราแก้ก็คือโดยชลประทานทางลำตะคองมาแก้ในปลายน้ำ ดังนั้นในการแก้ปัญหาครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างเป็นระบบ ในเชิงระบบที่ดูแล้วน่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากน้ำท่วมที่นานจะไม่เกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นก็น้ำจะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่รอเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าทุกอย่างได้ดำเนินการตามขั้นตอนและเป็นระบบของเราอย่างเป็นอย่างดีเชื่อว่าปัญหาน้ำที่ท่วมอยู่จะเบาบางลงและก็จะระบายไปได้อย่างรวดเร็วครับ
คิดกันว่าปกติตรงนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำของชลประทานสูบข้ามไปฝั่งฝั่งตรงข้าม ทีนี้ผมก็เลยเสนอโครงการว่าเราดันท่อท่อคอสขนาดหนึ่งเมตรสองแถว ว่าไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะให้น้ำระบายไปได้ แล้วก็ แล้วก็ทำรางดีดไลนิ่งเพื่อไปหาซอยของของเทศบาลเทศบาลจอหอนะฮะก็ลองลองรับน้ำก็ไปลงเขื่อนลำบริบูรณ์ซึ่งปลายน้ำเนี่ยก็ได้รับได้รับจาก ชลประทานซึ่งมาในวันนี้เขามาช่วยกันเขาก็จะทำช่วงปลายน้ำต่อเพื่อให้น้ำอย่างระบายได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
ณตอนนี้นะครับในส่วนของทางต่อจากทางหลวงไปเทศบาลแล้วก็ชลประทานเราก็ได้ดำเนินการขุดลอกเหมืองยืมที่จะ รับน้ำจากบ้านปูนนะครับไปจนลงลำบริบูรณ์และลำมูลนะครับเราก็ได้เตรียมการแล้วก็ดำเนินการอยู่นะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าก็น่าจะมีความพร้อมในการรองรับน้ำในฤดูน้ำหลากที่จะมาถึงครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกอบจนะนายกหน่อยที่เราเคารพนับถือทุกคนนะชาวบ้านเรารู้จักท่านดี นะเพราะว่าผมเองเอาทุกองค์กรนะฮะทุกหน่วยงานที่เราจะมาช่วยแก้ปัญหาของเมืองโคราชเรานะฮะนี่จากจอหอแขวงการทางก็วางให้แล้วฮะ ที่มันท่วมเขาเรียกว่าซ้ำซากแล้วก็ท่วมนานแล้วก็ไหลมาทางนี้แหละครับ มาไหลมาทางนี้พอมาติดตรงนี้ก็เลยคุยท่านนายกเทศบาลก็มาบอกว่าตรงนี้มันติดตรงนี้อ่าก็เลยคุยกันว่าเออไปเรียนท่านนายกอบจ แก้จุดนี้แล้วมันก็จะ ลงลำมูลได้สบายถ้างั้นมันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะท่วมเนี่ยนาประมาณเกือบสองสามร้อยไร่เนี่ยใช้การไม่ได้เลย มีแต่ต้นฟูกดังนั้นต้องกราบขอบพระคุณในที่ท่านจะมาแก้ไขแล้วก็เรียกว่าแก้ตรงจุดตรงประเด็นด้วย ก็เรียกว่าตรงปกว่างั้นเถอะนะฮะต้องขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยกำนันก็อยู่ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ชาวบ้านก็อยู่ นายกก็อยู่ทุกคนอยู่ครบหมดแล้วฮะวันนี้นายกอบจท่านมายืนยันให้ต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบคุณครับ
ของอบจเองนะคะร่วมกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะคะ แล้วก็อบจเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะ เพื่อจะรองรับพี่น้องในจังหวัดนครราชสีมาค่ะสำหรับน้ำท่วมแล้วก็กังวลแทนพี่น้องประชาชน แต่อบจเราพร้อมที่จะดำเนินการในการช่วยน้ำท่วมพี่น้องโคราชค่ะ